เธอคือเทวดาเทวดา
นอกจากเจลิชชี่ปากกว้างแล้วเนี่ยมีคนอื่นมาติดกวงกับเตียนอีกเหรอ
มึงนี่ไม่รู้อะไรซะแล้วตอนหนุ่มๆนี่กวงนี่หล่อฮอตสุดๆเลยเว้ย
ฮอตซะจนมะเขือเผาเลยไงกิ๊กของมึงก็เลยมาติดกูไง
โอ้โหไอ้นี่พูดแบบนี้หยามลูกผู้ชายมึงกับกูนี่วัดกันเลยไม่เล่า
เอากลัวที่ไหนของกูก็ยาวด้วย หมายถึงขนจักรแลจะถอนมาวัดเลยไหมล่ะ
กัดกันทุกทีเรื่องหญิงเนี่ยเพชรเคลียร์ซิ
ให้ พอได้ละรำคาญไม่งั้นจะเอาน้ำมาลาดแล้วนะ
กวงจริงๆแล้วไม่อยากทะเลาะกับมันหรอกแต่มาฉี่ทับที่กวงหลายทีแล้วต้องโดนสมั่งถึงจะเข็ด
เอาฉี่ทับที่นี่หมายความว่ากูเป็นหมาใช่ไหมเนี่ย
โอ้กระรอกแทะละมัง
อ๋องั้นมึงเจอเลยหมัดกระรอกแทะนี่
โดนกูมั่งนี่ไว้หมัดงูฉกพิษร้าย หุย นี่ไง
โอ้ยพอกันเถอะกัดกันอยู่ได้นี่ปัญญาอ่อนจริงๆเลย
นี่หยุดได้แล้ว กัดกันเหมือนหมูเหมือนหมาปัญญาอ่อน เป็นเพื่อนกันได้ยังไงวะเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยพี่เพชรลอยอย่างกับสมบัติเมธานี
จำไว้เลยนะ คำว่าเพื่อนเนี่ย มันคือมิตรภาพ คนอย่างเพชรอะ ไม่เคยเอาเรื่องผู้หญิงอะมาทะเลาะกับเพื่อนหรอก
เออ หรือก็พูดได้นะสิอ๋อ สุดท้ายหรือก็ได้น้องกวนเป็นแฟนนี่
พลอยใส พลอยใสขอยาพี่ด้วยพี่ไม่ไหวแล้วพี่อยากยาเหลือเกิน เร็ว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 
ยาไม่มี
ไม่มี
เพราะว่า ไม่รู้ว่าพี่สำรวมอะปวดอะไรปวดหัวปวดขาหรือว่าปวดอะไรเลยกลับมาถาม
ครูปวดท้อง
โอ้ยนี่คุณอ้างอยู่ได้ว่าลืมอ่ะ ถ้าคุณใส่ใจสักนิดนะป่านนี้สำรวมหายปวดท้องไปแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวก็หายปวดท้องอ่ะเดี๋ยวไปซื้อให้เดี๋ยวนี้แหละ
พลอยใส โอ้ย พลอยใสเอ้ยไม่ได้ใส่ใจอะไรเลย
จะไปใส่ใจทำมะเขืออะไรล่ะท่านเทวดา ก็เราเองนี่แหละที่เป็นคนคอยเป่ามนต์ให้เขาหลงให้ลืมไม่ใส่ใจคนในบ้านอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย
นายทำทำไมนะพี่มะ
ล้างแค้นไง จำได้ไหมคราวที่แล้วอ่ะพลอยใสหลอกใช้เราเรื่องงานทีวีโอ้ยดึงแล้วมันค้างก็ต้องล้างแค้นกันบ้างสิ ทีนี้ดูซิจะอยู่กันยังไงถ้าหากว่าพี่น้องในครอบครัวเดียวไม่รักกัน เสร็จพลอยใส
นี่นายบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะบ้าหรือเปล่าก็นายบอกว่าชอบเขามากไง
ใช่ ชอบก็ส่วนชอบสิแค้นก็ส่วนแค้นเขาอาฆาตเข้าใจป่ะอาฆาตอ่ะ
พีมะ มารบ้า ฝันไม่เหอะ ถ้ามีฉันอยู่นะฉันจะคอยปกป้องพลอยใสเอง ต้องทำอะไรสักอย่างแหละ สำรวม พลอยใสเนี่ยไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจอะไรสำรวมเลยนะ เราต้องมาร่วมมือกันทำให้พลอยใสเนี่ย สำนึกผิด
แต่
ไม่ต้องแต่ ไปหาหมอนะ แล้วกลับมาเริ่มแผน
ไปหาหมอ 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 ไปหาหมอ
เปียกจำได้เปียกจำได้แม่งด้วยตอนน้องแตงกวาอยู่ม.1 ฮอกมากชอบไปวิ่งเล่นในสนามบอลเปียกจำได้
อ๋อโรระกวงก็จำได้วิ่งไล่จับผีเสื้อไง
วิ่งเตะบอลนี่แหละ
ผู้หญิงอะไรเตะบอล
อ๋อน้องเพชรนึกออกละสงสัยจะสวยมากๆสวยจนผู้หญิงทุกคนหมั่นไส้เลยต้องไปเตะบอลกับผู้ชาย
อยู่ม.1 เตะบอลได้แป๊บเดียวพอครึ่งม.2 น้องแตงกวาก็ไปว่ายน้ำ
โอ้โหว่ายน้ำโอ้โหใส่ชุดบิกินี่ว่ายน้ำใช่ไหม
ใส่กางเกงบอลนี่แหละ
ผู้หญิงบ้าอะไรว่าใส่กางเกงบอลว่ายน้ำอ่ะ
อ๋อนึกออกแล้วเว้ยเป็นผู้หญิงเซอร์เซอร์ง่ายๆไงเตะบอลเสร็จปั๊บร้อนก็โดดทั้งกางเกงบอลเลย
พออยู่ม.2 ไล่แม่นาง พอครึ่งม.3 ก็ไปเชียร์ลีดเดอร์
โอ้โห กวงนี้จำได้แล้วเว้ยเป็นเชียร์ลีดเดอร์สวยมากด้วยชัวร์เลย
โอ้โหเก่งเนาะทำได้ตั้งหลายอย่างนี่เก่งกว่าผู้ชายอีกนะเนี่ย
ว่าจะไม่ขัดแล้วแต่ขอขัดหน่อยเถอะ ไอโรงเรียนมัธยมเรามันก็มีผู้ชายล้วนเนี่ยแล้วเชียร์ลีดเดอร์ก็เป็นผู้ชายด้วยนะ
จริงว่ะ
ก็ใช่ไง น้องแตงกวา ชื่อจริงๆชื่อพี่ชัยยุทธ เป็นผู้ชายเปียกจำไร
ฮะ นี่เรากินแตงกวาลูกเดียวกันเหรอเนี่ย
พลอยใส พลอยใส โอ้ย ซึ้งว่า ซื้อยาป่านนี้ยังไม่กลับมาอีกนี่ต้องรอให้พี่ตายก่อนหรือยังไงเนี่ย
มาแล้ว
โอ้ย
อุ้ยพี่สำรวม ขอโทษนะพอดีว่าไปเจอการ์ดอวยพรน่ารักน่ารักเข้ากับกระเช้าอันนี้พอดีอ่ะก็เลยมาช้าเลือกไม่ถูกอ่ะว่าจะเอาสีชมพูหรือว่าสีส้มดี
สีส้มสิ แสดดี
อะไรนะ
ไม่มีอะไร พี่เข้าใจ พลอยสายงานโยง
ใช่พี่ กว่าจะเลือกการให้ท่านผอ.ได้นะ ยุ่ง ลำบา กลำบากอะเลือกไม่ถูกฉันก็เลยเอามาทั้งสองสีเลย
อ๋อแต่พี่ชอบสีส้มนะแสดดี แล้วยาพี่อะ
เฮ้ย ลืมอ่ะพี่ เฮ้ยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันไปซื้อให้เดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ต้องแล้วล่ะ
จริงอ่ะ งั้น ฉันไปงานผอ.นะ
ตามสบายซื้อยามาตอนนี้ก็สายไปแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
พลอยใส เข้มแข็งไว้นะ
พี่ไปหาหมอมาแล้ว
หมอบอกว่าพี่ไม่เป็นอะไรมากให้พักสักระยะใช่ไหม
ใช่สักระยะระยะสุดท้าย
ทำไมอ่ะ
หมอบอกพี่เป็นมะเร็งในกระเพาะอาหาร
ฮะ
คือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ